ก็เย็นนี้นะครับได้นัดกับพี่ต้องพี่สารไว้ว่าเราจะไปชำแหละกระเบนกันนะครับ เพราะว่าพี่ต้องกับพี่สารเขาไปตกมาเมื่อวันก่อน แต่เขากลับมืดครับก็กระเบนแช่แข็งไว้เดี๋ยวเย็นนี้จะพี่ต้องพี่สารนัดไปชำแหละกระเบนด้วยกัน แล้วก็นัดปาร์ตี้เล็กๆด้วยครับ ก็เดี๋ยวตามไปดูเลยครับชำแหละกระเบน
ได้เลยอ่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้ตะเปียกจะมาแนะนำวิธีการชำแหละกระเบนครับนี่ตัวเล็กชำแหละไปแล้วตัวนะครับ เดี๋ยวก็เนี่ย
แล้วก็มาถึงกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือกิจกรรม
เอาหัวมันออกมา แล้วก็ตอนนี้กำลังรอชำแหละตัวใหญ่นะครับ
4x4 Skill จะได้ทดสอบ
ตัวนี้ต้องยกความสูงหน่อย ไซส์ประมาณที่25 up นะครับ ตอนนี้ตัวนี้ต้องชำแหละนานหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยว
ลำธาร
ต้องรอเพื่อนพี่ต้องก่อนมาชำแหละด้วยกันเนี่ยครับนี่
สวยงามทั้งซ้ายทั้งขวา
ตัวเล็กนี่ลองชำแหละดู
หมู่บ้าน
นี่โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับชำแหละเสร็จ สวยงามจริง
Moment ที่เรารอคอยไปเลยครับ
นี่ได้มาแล้วครับเนื้อกระเบนหลังจากที่แบ่งสรรปันส่วนแล้วครับ ก็แบ่งกันไปกินได้พอประมาณนะครับ นี่ก็ หั่นเป็นชิ้นๆไว้ ทำเป็นกระเบนผัดชานะครับ ก็จะได้แพคเกจจิ้งเข้าช่องฟิตไว้ แต่ไฮไลท์วันนี้ไม่ได้อยู่ที่เนื้อกระเบนนะครับ ไฮไลท์วันนี้อยู่ที่นี่ไง เนี่ยตับปลากระเบน พี่ต้องกับพี่สารเขาก็ บอกว่าให้เอามาลองทำดูนะครับ ก็ศึกษาทาง YouTube ดูก็ ยำตับปลากระเบนครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะลองทำดูเนี่ยครับยำตับปลากระเบนนะครับ เขาบอกว่าเนื้อปลากระเนื้อไอ้ตับพวกตับเนี่ยถ้าต้มหรือถ้าลวกมันจะแข็ง แต่เนื้อปลากระเบนนี่ถ้านึ่งถ้าต้มนี่จะเละนะครับ แต่เราจะทำเมนู ตับกระเบนยำตับกระเบนครับ เดี๋ยวรอชม นี่นะครับเราต้องแพ็กเกจจิ้งไว้อย่างดี เราสำหรับเขาทับแปรรูปในวันต่อไป
วักมันออกมา ว้าวตับปลากระเบนเย้ วู้ ต้องบอกว่ามันคือสุดยอดวัตถุดิบของปลากระเบนเลยนะฮะคือตับส่วนนี้เลย
มาครับเพื่อนๆได้เวลาทำแล้ว ยำปลากระเบนนะครับนี่เราศึกษามาอย่างดีทาง YouTube นะครับเดี๋ยวมาเริ่มเรามาดูวัตถุดิบของเราก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับวัตถุดิบหลักของเราตับปลากระเบนนะครับตับปลากระเบนเพราะว่าเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันอาจจะไอ้นั่นนิดหน่อยนิดหน่อยครับเนี่ยครับวัตถุดิบของเราตับปลากระเบนครับเดี๋ยวเรามาดู เครื่องยำของเรานะครับนี่ ก็มีตะไคร้ซอยหอมซอยนะครับต้นหอมผักชีซอยนี่มีน้ำมะขามเปียกนะครับน้ำตาลปี๊บพริก ใบมะกรูดซอยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเตรียมทำน้ำยำไว้แล้วก็ไอตับปลากระเบนนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง สักประมาณ20นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาตับปลากระเบนไปนึ่งก่อนนะครับระหว่างนึ่ง20นาทีเดี๋ยวเราจะทำน้ำยำ รอไปเลย ตามมาเลยครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราตับปลากระเบนไปนึ่งก่อน นี่โอ้โหรู้สึกว่าซึ้งจะเล็กไปหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไร เรานึ่งก่อน ชวบโอ้เดี๋ยว โอเค นี่ครับ จะรอประมาณ20นาทีครับเราจะนึ่ง20นาทีนะครับ และในระหว่าง20นาทีนี้เราก็ทำ น้ำยำไปก่อนครับ เดี๋ยว20นาทีเจอกันครับ แวบ ใช้เวลานึ่งครบ20นาทีแล้วครับไหนดูดิ โอ้โหอะไรจะสวยงามป่านนั้นโอ้โหน้ำมันออกเยอะเลย ถึงว่าติดน้ำมันตับไอ้นี่เองโหสวยงามครับสวยงามสวยงามมาเดี๋ยวรอเย็นสักพักเดี๋ยวไปยำเลย ว้าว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 เสร็จแล้วครับนี่โอ้โหตับกระเบนครับนึ่งครบแล้ว20นาทีครับต่อไปก็คือเราต้อง ราดน้ำยำนะครับน้ำยำเราคือ เราจะยำเป็นพร้อมพริกหัวหอม ตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยอะไรนะครับนี่เดี๋ยวเราจะราดไปเลย นี่ ชูแวบชูแวบ นะครับนี่ราดน้ำยำเลย โอ้โหสวยงามจริงๆนี่นะครับเดี๋ยวเราจะจัดจานให้สวยงามเดี๋ยวตาเปียกจะรีวิวให้ดูนะครับจะรีวิวกินตับยำตับกระเบนให้ดูนะครับโอ้โหน้ำยำ มันเยอะดูที่เดี๋ยวต้องตักมันออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยำมันจะไม่เข้าถึงเนื้อ เราตักมันออกก่อนนะเพราะว่ามันโอ้โห นี่ดูดิมันล้วนๆเลย มันที่มันออกจากตับกระเบน ตับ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 โอ้โหเอาละนี่เดี๋ยวน้ำยำราดไปเลยครับ นี่จะได้เข้าถึงเนื้อเข้าถึงรสชาตินี่โอ้โห คราวนี้ก็ โรยด้วย ต้นหอมผักชีหน่อยนะครับ โอ้โหอะไรจะสวยงามป่านนั้น นี่ต้นหอมผักชีโรยหมดเลย แล้วก็ตกแต่งด้วย ต้นหอมผักชีนี่ผักชี แล้วก็ต้นหอม โอ้โห อะไรจะ perfect ขนาดนี้สุดยอดมากครับเอาละตอนนี้จัดจานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวกิน ยำตับกระเบนให้ดูนะครับ โอ้สวยจริงๆ มาครับ ยำตับปลากระเบนครับ เดี๋ยวก่อนรีวิวจะต้องเปิดต่อมรับรสก่อน ไม่ไหวไม่ไหวครั้งแรกนะครับ ว้าว โอ้นี่ตัวชิ้นเนี่ยใหญ่มาก นี่เดี๋ยวเครื่องเคียงจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า นี่จะให้ดูแบบ นี่ นี่จะแบบนี้นี่จะ นี่ดูเนื้อเป็น นี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่า ตะเปียกคีโมสร้างคอนเทนต์สร้างโน่นสร้างนี่ เราเห็นเขาพูดมาพูดแล้วพูดอีกคนนั้นก็บอกว่าไอ้สุดยอดเลยนะตับปลากระเบนเอ้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้ว เราก็ไม่เคยลองสักทีวันนี้มาลอง นี่เด้อ โอ้นี่ ขอคำโตๆ เนี่ย มันเหมือนคล้ายๆว่า <coughs> ถ้าเรากินตับเปล่าๆเนี่ย เราเอาลิ้นดุนเข้าไปปุ๊บมันจะไหลลงคอเลยมันจะนุ่มมากคล้ายๆเป็นวุ้นคล้ายๆเป็นไอศครีมคล้ายๆเป็นนั่น แต่คราวนี้ว่าเราต้องเคี้ยวเครื่องเคียงไงพวกพริกพวกอะไรพวกนี้โอ้อร่อยจริงใช้ได้อร่อย นะถ้าเราแต่ที่สำคัญเราต้องเอาดีมันออกครับดีที่มันดีปลากระเบนมันจะฝังอยู่ในตับ ในตับนี่แหละ เราต้องแกะออกก่อนถ้าเราไม่แกะปุ๊บเราเอามานึ่งแล้วเอามายำแล้วมาทำอะไรเนี่ยแล้วมันจะขมพอขมแล้วก็ <coughs> ถามว่ากินได้มันก็กินได้ครับแต่มันขม ผมว่ารสชาติเขาเปลี่ยนไม่อร่อย เนี่ยพอดีตะเปียกแกะออกก็ เนี่ย คำนี้เพื่อเธอคำนี้เพื่อเพื่อนๆ นี่เรามีเครื่องเคียงด้วย มีใบโหระพา เนี่ย ได้เลย ไป สุดยอดมากเดี๋ยวเราจะกินแบบกอดีกว่าปั๊บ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  <laughs> ผมจะต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเราเปิดใจให้กว้างเราลองมาทำกินเราจะรู้ว่าของที่มันแบบคิดว่ามันไม่น่าจะอร่อยมันกลับอร่อยครับดูเดี๋ยวจะให้ดูว่า ปลากระเบน ไซส์ประมาณ 25 อัพขึ้นนะครับแล้วตับมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับแล้ว โอ้โหกินคนเดียวเนี่ยดูดิเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าหมดไปบ้างน้อยแค่ไหนโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่นะครับดูซากจากการที่ว่า อะไรที่เราไม่เคยลองแล้วเรามาลองทำการเปิดใจให้กว้างแล้วลองได้ชิมดูแล้วจะรู้ว่า ของที่อร่อยมักจะทิ้งให้หมด <laughs> นี่นะครับโอ้สุดยอดจริง ตับโอ้อย่างใหญ่เลยขนาดตัวกระเบนที่เราได้มาประมาณ 25 อัพขึ้นตับสองข้างนี่โอ้เยอะมากนี่ แบ่งไปนิดนึงอาจจะ พี่ต้องและพี่สารอาจจะอยากมาลองชิมดูนี่แบ่งไปนิดนึงลองดู นี่นะครับโอ้สุดยอดจริงๆวันนี้เราได้รู้ว่าโอ้ตับกระเบนนี่มันไม่ธรรมดานะครับก็โอเคได้ลองแล้ว สุดยอดจริงๆ